สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ตอแห่งวัฏฏะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรม แม้สักอย่างหนึ่ง ที่จะมีโทษมาก เหมือนอย่างมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษทั้งหลาย มีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง การตั้งใจประพฤติธรรมเป็นทางมาแห่งมหากุศล ถ้านำใจมาหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางกาย จนกระทั่งเข้าถึงธรรมภายใน เราจะเข้าถึงแหล่งบุญกุศลที่แท้จริง เป็นท่อทานบุญที่หลั่งไหลมาจาก อายตนะนิพพาน ใจเราจะแช่อิ่มอยู่ในบุญ เหมือนอยู่ในอู่ทะเลบุญ โดยเฉพาะ เมื่อใจอยู่กับบุญตลอดเวลา อย่างไรก็ดี การบังเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ยากยิ่งนัก ใครที่เกิดมาแล้ว ตั้งใจสั่งสมบุญบารมี ทุกลมหายใจ ชีวิตของผู้นั้น จะเป็นชีวิตที่มีคุณค่า เป็นชีวิตที่มุ่งตรงไปสู่ปลายทาง ของชีวิตที่สมบูรณ์คือ เข้าสู่อายตนะนิพพาน มีวาระพระบาลีในเอกตนิบาต อังคุรตนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรม แม้สักอย่างหนึ่งที่จะมีโทษมาก เหมือนอย่างมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษทั้งหลายมีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด ความเห็นที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เช่น เห็นว่าแม้ผู้ใดทำบาป บาปนั้น ก็ไม่ส่งผลแต่อย่างใด เป็นของสูญเปล่า บุญบาปไม่มี หรือมีความเห็นว่า เหตุหรือปัจจัยที่ทำให้สัตว์เศร้าหมอง หรือผ่องใสนั้น ก็ไม่มีเช่นกัน สัตว์ทั้งหลาย ไม่มีการประกอบเหตุ ไม่มีปัจจัย จะบริสุทธิ์ หรือ ก็บริสุทธิ์เอง เศร้าหมองก็เศร้าหมองเอง โดยไม่ต้องทำสิ่งใด บางพวกมีความเห็นว่า สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เกิดมาต่างมีชีวิต เพียงแค่ชาติเดียว ตายไปแล้วก็สูญ ไม่ต้องเกิดอีก ความเห็นเช่นนี้ พระพุทธองค์ตรัสเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดนี้มีโทษมากอย่างยิ่งกว่าอนันตริยกรรม ซึ่งหากผู้ใดไปพลั้งเผลอ ทำอนันตริยกรรม จะห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ตายไปแล้ว ต้องตกอเวจีมหานรก ทุกข์ทรมานแสนสาหัส อนันตริยกรรมมีห้าอย่าง คือ ฆ่าบิดา ฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ห่อพระโลหิต ทำสังฆาภิเษก คือทำให้สงฆ์แตกแยกกันทั้งห้าอย่างนี้ จัดเป็นครุกรรม หรือกรรมหนัก ท่านเรียกว่า ทำให้สัตว์ ผู้กระทำตนตกนรกอเวจีนานถึงหนึ่งกัป ฉะนั้นอนันตริยกรรมยังมีกำหนดเวลาปรับโทษ สุดสิ้น สุดยังมีปรากฏ คือเมื่อชดใช้กรรมหมด ก็ยังมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์สั่งสมบารมีได้อีก แต่มิจฉาทิฏฐิยังมีโทษมากกว่านั้นอีก คือ ไม่สามารถกำหนดระยะเวลา การชดใช้กรรมได้ว่า จะสิ้นสุดเมื่อใด เมื่อละโลกไปแล้ว โลกันตนรกจะดึงดูดไปทันที มิจฉาทิฏฐินั้นชื่อว่า เป็นตอของวัฏฏะ ตอขวางทางสวรรค์ และมรรคผลนิพพาน บุคคลหรือสัตว์ที่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐินี้ จะไม่มีโอกาสสร้างบารมี คือ ปิดสวรรค์ ปิดมรรคผล นิพพาน แม้ในเวลากัปพินาศไป เมื่อสรรพสัตว์ ผู้มีบุญ ต่างไปบังเกิดในพรหมโลก ในสถานที่ไฟ ลม น้ำ ทำลายไม่ถึง บุคคลผู้ประกอบด้วย นิตยมิจฉาทิฏฐินั้น ก็ยังคงอยู่ในโลกันตนรก ชีวิตยัง ชีวิตของ นิยตมิจฉาทิฏฐินี้ น่าสงสารมาก แม้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นร้อยพระองค์ หรือเป็นพันพระองค์ ก็ไม่สามารถ ทำให้เขาบรรลุมรรคผลนิพพานได้ จุดกำเนิดของ นิรยตมิจฉาทิฏฐินี้ ทั้งสามประการนี้ ที่มีมาจากบุคคลสามคน แต่พวกเราอาจแปลกใจที่บุคคลทั้งสามนั้น ทำไมจึงมีความเห็นที่แปลกๆเช่นนั้นได้ บุคคลทั้งสามคือ บุรณกัสสปะ มัคคะ คิโลสาระ และอธิตะ เกสมัตกัมพล ปุรณกัสสปะแต่เดิมเกิดเป็นทาสของเศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมาก มีทาสบริวารมากมาย ก่อนที่เขาจะเกิดนั้น ท่านเศรษฐี มีทาสสำหรับใช้สอยอยู่แล้วถึง เก้าสิบหก คน ซึ่งในสมัยนั้น ถือกันว่า ถ้าทาสคนใดเกิดมา ในคนที่ เก้าสิบเก้า ทาสผู้นั้น จะได้สิทธิพิเศษกว่าคนอื่น เพราะได้ชื่อว่ามงคลทาส ท่านเศรษฐี จึงตั้งชื่อให้ว่า บุรณะ แปลว่า นายเต็ม ผู้เป็นทาสมงคลทาส การงานในบ้าน เขาจะทำหรือไม่ก็ทำได้ ไม่ต้องมีใครมาบังคับ เมื่อบูรณกัสสปะ เกิดมาประสบโชคเช่นนี้ จึงกลายเป็นคนหนุ่มเจ้าสำราญ ประจำบ้านมีความสุข สบาย กว่าทาสคนอื่น เสมือนลูกคนหนึ่งในครอบครัวเศรษฐี ท่านอยากจะเที่ยวจะเล่น ก็ตามแต่ใจตน ไม่มีใครว่ากล่าวควบคุมได้ เขาประพฤติเช่นนี้มาตลอด จนเกิดความเบื่อหน่าย ในการเป็นนกน้อย ในกรงทองของเศรษฐี อยากจะออกไปเที่ยวโลกกว้าง เปิดหูเปิดตา จึงหลบหนีออกจากบ้านเศรษฐี พร้อมทรัพย์สมบัติที่จำเป็นติดตัวไปด้วย วันหนึ่ง โชคร้ายถูกดักปล้นระหว่างทาง โจรปล้นทรัพย์เอาทรัพย์ไปหมด แม้กระทั่งผ้านุ่งและผ้าห่ม เขาจึงเดินโซซัดโซเซ เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อขออาหารประทังชีวิต ชาวบ้านเห็นเข้า ก็กลับเข้าใจผิดว่า ท่านผู้นี้เป็นผู้มักน้อยสันโดษ แม้แต่ผ้านุ่ง ท่านก็ไม่นุ่ง ให้เป็นกังวล ท่านคงเป็นพระอรหันต์ที่พวกเราแสวงหาอย่างแน่นอน จึงชวนกันมาอุปถากบำรุง ผู้ตนเข้าใจว่า เป็นพระอรหันต์ ต่างชักชวนกันเอาอาหาร อันประณีตมาให้บูรณะ ทำให้บูรณะสำคัญผิดว่า ตัวเราเป็นพระอรหันต์จริงๆ ยิ่งกว่านั้น ยังมีคนมาศรัทธาเลื่อมใสเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ถึงกับขอบวชกับตนถึงห้าร้อยคน บุรณกัสสปะสั่งสอนลูกศิษย์ว่า แม้ผู้ใดทำบาป ก็ไม่ถือว่าเป็นบาป หรือแม้ใช้ให้ผู้อื่นทำบาป ก็ไม่บาปอีกเช่นกัน นี้คือจุดกำเนิดของนิยตนิยตมิจฉาทิฏฐิประการแรกที่เรียกว่า อกิริยทิฏฐิทิฏฐิ ส่วนอีกเจ้าลัทธิหนึ่งเกิดเป็นทาสเช่นกัน เขาคลอดจากครรภ์มารดาที่โรงเลี้ยงโค ซึ่งเป็นทาสีในตระกูลหนึ่ง ชาวเมืองจึงพากันเรียกเขาว่า โคสาละ ซึ่งนายโคสาละเติบโตเป็นหนุ่ม โชคไม่ดีเหมือนกับบุรณกัสสปะ เพราะทำงานหนักทั้งวันตามแต่เจ้านายจะสั่ง จะเกี่ยงงอนเกี่ยงงานก็ไม่ได้ ทำให้นายโคสาละเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส วันหนึ่ง เจ้านายใช้ให้ไปแบกไหน้ำไหน้ำมัน เดินไปข้างหน้า ส่วนตัวนายเดินตามหลังมา จนกระทั่งถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทางลื่นแฉะเฉอะแฉะมาก นายบอกกับโคสาละว่า มาคลิก มาคลิก ซึ่งแปลว่า ระวังจะลื่นล้มนะ เจ้านายพูดไม่ทันขาดคำ นายโคสาละก็ลื่นหัวขมำลงไปไหน้ำน้ำมันที่แบกมาแตกกระจาย รั้นหันมามองข้างหลัง เห็นนายกำลังเงื้อไม้จะลงโทษ จึงตัดสินใจวิ่งหนี เจ้านายก็วิ่งไล่ตามไปติดๆเมื่อใกล้จะถึงตัว เจ้านายรีบคว้าเสื้อของเขาไว้ แต่เขาสะบัดตัวอย่างแรง จนเสื้อหลุดลุ่ยวิ่งหนีสุดชีวิต เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในป่า แต่สู้ความหิวไม่ไหว ต้องออกมาขออาหารกิน ชาวบ้านเห็นเข้า ก็พากันลือไปทำนองเดียวกับบูรณกัสสปะว่า นี่เป็นพระอรหันต์ จึงเอาข้าวปลาอาหารมาให้ แต่เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ เขาจึงไม่ยอมนุ่งเสื้อผ้าอีก และสั่งสอนลูกศิษย์ว่า สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย จะเศร้าหมอง หรือบริสุทธิ์ก็เป็นเอง ไม่เกี่ยวกับสิ่งใดทั้งนั้น ความเห็นเช่นนี้ เป็นนิตยมิจฉาทิฏฐิ ที่ชื่อว่า เอเหตุกะทิฏฐิ เจ้าของลัทธิชื่อว่า มังคลิโคสาระ เพราะ เพี้ยนมาจากคำว่า มาคลิ ซึ่งแปลว่าระวังจะลื่นล้ม จึงกลายเป็นมัคคลิ รวมกับชื่อเดิมจึงกลายเป็น มัคคลิโคสาระ ส่วนลัทธิที่สาม เป็นมิจฉาทิฏฐิ สุดโด่ง บุคคลผู้นี้เดิมเป็นคนธรรมดาชื่อ อชิตะ ออกบวชเป็นเดียรถีย์ บวชนอกพระพุทธศาสนา มีความปรารถนาจะให้ผู้อื่นมาเคารพเลื่อมใส ในวัดปฏิบัติของตน แม้จะมีคนเอาผ้าดีราคาแพง มาให้ก็ไม่สนใจ กลับนุ่งผ้าห่ม แต่เสื้อผ้าที่ทอด้วยเส้นด้ายเส้นผมของของมนุษย์ นี่ก็แปลกอีกแบบหนึ่ง ไม่มีใครเขาทำกัน ผู้คนจึงเข้าใจผิดคิดว่า นายชิตะนี้เป็นพระอรหันต์ จึงตั้งชื่อว่า อชิตเกสกัมพล ศาสดาจารย์ ผู้นุ่งผ้าห่มที่ทอดด้วยเส้นผมมนุษย์ แนวคำสอนของ อชิตะ เสสกัมพล มีว่าทานไม่มีผล การบูชาไม่มีผล ผลแห่งการทำชั่วทำดี ไม่มี โลกนี้โลกหน้าไม่มี บิดามารดาไม่มีคุณ สัตว์ผู้ผุดเกิดไม่มี สัตว์ทั้งหลายตายแล้วย่อมขาดสูญ เขาสั่งสอนลูกศิษย์ผิดเช่นนี้ เป็นความเห็นผิดที่อันตรายมาก มิจฉาทิฏฐิเช่นนี้ เรียกว่า นิตยมิจฉาทิฏฐิ อกิริย ทิฏฐิ เอเหตุ กตทิฏฐิ และนิตยมิจฉา ทิฏฐทิฏฐินี้ เป็นมิจฉา ทิฏฐทิฏติงดิ่ง ใครมีความเชื่อเช่นนี้ ถือว่า เป็นนิตยมิจฉา ทิฏฐิบุคคล จะมีโลกันตนรกเป็นที่ไปสถานเดียวเท่านั้น ดังนั้น ผู้ ไม่รู้ที่ไปหลงเชื่อผู้ไม่รู้ จึงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง มีโอกาสผิดพลาดไปทั้งชีวิต เพราะเห็นผิดนี้เป็นตอขวางทางสวรรค์ และมรรคผลนิพพาน พวกเราทุกคนต้องไม่ประมาทในชีวิต หากชีวิตที่เกิดมามีความเห็นถูก เกิดมาเพื่อสร้างบารมีเช่นนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกคนรักษาไว้ให้ดีด้วยการทำใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง สัมมาทิฏฐิจะบังเกิดขึ้นในใจของเราตลอดเวลา เราจะได้ไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิตอย่างถูกต้อง และปลอดภัยกันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ